สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มชุดรวมแฟนๆ เจ เค ที สี่สิบแปด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรครับคนดู แต่จริงๆชุดนี้เนี่ยเคยเอามาขายแล้วครั้งหนึ่งมีใครยังจำได้ไหมนี่ถ้าจำไม่ได้ผมขึ้นรูปไปดูก็คือชุดนี้เอามาย้อมสีใหม่นั่นเอง วันนี้ก็จะมาสุ่มชุดนี้แล้วก็ใส่ไปเล่นใน rank Free Fire แบบสุ่มทีนะผมชุดนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะคนดู แต่ว่าย้อมมารอบนี้ยอมรับว่าย้อมแล้วสวยขึ้นนะครับไปไม่รีรอไม่รอช้าสุ่มเลยละกันอ่ะก็คือไม่ต้องเลือกไม่ต้องลุ้นครับการันตีแน่นอนนะคนดูมีท่าทางมาใหม่ด้วยผมโชว์ท่าทางก่อนต่อยปิ้งปิ้งลำไฟแบบว่าเป็นอ่าวนไฟขึ้นมาแล้วก็เชิดเป็นป้าย เจ เค ที สี่สิบแปด ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรนะคนดูนะเออลองไป search หาชื่อดูได้นะแต่ว่าผมอาจจะไม่ search ไปหมุนต่อเลยแล้วกัน ลูกซองมีแล้วกองไฟมีเยอะแล้วกองนี้ก็มีแล้วที่สำคัญคืออยากได้แค่ชุดนี้แหละครับโอเคอันนี้ผมจะใส่เป็นในของตัวผู้หญิงให้ดูก่อนนะคนดูก็จะปะอะ อ่ะกับก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้เอาผู้หญิงประมาณนี้นะผมอ่าโอเคนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้ชายนะผมจะมาใส่ตัวผู้ชายเล่นกันนะครับเอาละมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวดีกว่านะผมเข้ามาแล้วก็ใส่แบบทั้งชุดไปเลยเพราะเดี๋ยวมีคนบ่นว่าใส่มารีวิวแต่ทำไมพี่ไม่ใส่ทั้งหมดล่ะครับพี่เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าชุดนี้ไม่เท่ดีอยู่ก็ดูครับเอาละวันนี้ก่อนเราชมเกมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนดูแล้วก็อย่าลืมโหวตสองชุดนี้ทุกคนระหว่างชุดย้อมอันที่หนึ่งหรือว่าชุดย้อมอันที่สองทุกคนลองเลือกแล้วก็ให้คะแนนมาว่าชุดไหนคะแนนมากกว่ากันแล้วไปดูเกมกันลุย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็บินเข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ผมถามทุกคนว่าทุกคนจะให้คะแนนมาเท่าไหร่ชุดไหนดีผมรู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยเอาเต็มสิบไปเลยละกันนะผมผมรู้สึกว่าข้างหลังนี่สวยจัดเลยนะเออเป็นการย้อมที่แบบว่าดีขึ้นนะครับไม่ใช่แบบย้อมแล้วแบบเออไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือย้อมมาแล้วแบบดีนะครับผมย้อมมาดีชอบเลย
ได้ปืนแล้ว
ย้อมบ่อยๆถ้าย้อมอย่างนี้นะครับใช่ไหมคอนโด ด้านนอกกำลังใส่นัวกันยับเลยผมฝั่งนี้ หมาเปล่า มันก็ไม่กล้าใช้เราเหมือนกันเฮ้ย อ้าว เฮ้ยไม่ตัวนึง โอ้โห วิ่งมีตัวมาเพิ่มเยอะเลยคนดู อ่าเข้าแล้วครับผมผมเนี่ยโดนล้าไปหลายตัวแล้วตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรสถานการณ์มันยุ่งเหยิงจัด เฮ้ย ร้านเราเหรอนายฮะร้านเราเหรอ ร้านหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้สถานการณ์โคตรมั่วโคตรชุลมุนนุนดันตัดตัดเลยก็ดู เพื่อนเรายิงกล่องทำไมวะเพื่อนเฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้โหเพื่อนซ้ำศพซะแล้ว <laughs> ใจเย็นเพื่อนสถานการณ์ยังไม่สงบเพื่อนอย่าเพิ่งรีบซ้ำศพครับผม ผมเลยมาทางด้านของฟาร์มาสาวว่ะต้นเกมคนดู แล้วดูเหมือนว่าศัตรูจะแบบว่า เฮ้ย โอ้โห นี่ผมแดดมาตุ่มๆนะ เพราะว่าผมเห็นคนมันกำลังวิ่งไปโรงพยาบาลก็เลยจะแดดมาแบบว่าเพื่อไปขึ้นไอ้ตรงนั้นน่ะ สรุปมาเจอตัวนี้นะผมเกือบแตก เกือบแตกเกือบแตกแล้วโชว์กล่องมันไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ขอกล่องมารวมกันครับผมมีตัวผมจะหนีรอดไปได้แต่ว่าเพื่อนผมแบบว่าอยู่ครบก็ผมไม่มีใครบาดเจ็บสักคนเลยได้มาห้าคิวสองคิวหนึ่งคิวรวมกันเป็นแปดคิวแค่เมืองนี้เมืองเดียวนะครับท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดจัด ตรงนี้น่าจะมีคนโหนไปแล้วนะผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะสไลด์มาเอา buff นี้ก่อนละกันอุ้ยกำลังสู้อยู่เลยข้างล่าง อ่าตัวเอ้ยเล็งใครนะเธออ๋อเล็งไอ้วอสีขาวแน่เลย เออโอเค มันไปตั้งนานแล้วแต่ตัวนี้มันยังเล็งไม่หยุดเลยอ่ะ อ่ารอบนี้มี buff อี พี นะครับโอ้โห buff อี พี แปลงเป็นเลือดเร็วขึ้นใช่ไหมใน buff เนี้ยโอเคเอ้ามีคนชุบกันโอเคเลยอ่ะทุกคนนี่ทุกคนก็ดูชมชุดนี้แบบว่าเต็มเต็มตานะผมรู้สึกว่าโคตรสวยเลยดูดิสวยจัดเพราะกระท่าใหม่ก็ดูดูฮึบชึบชึบหนี เจ เค ที สี่สิบแปด อะไรก็ไม่รู้อืมแต่ว่ารู้สึกว่าท่ามันเนี่ยสวยจัดเลยมันเป็นท่าลำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมทุกคนดูดิ ชึบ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 แล้วมันลำไม่เสร็จสักทีวะ อืมศัตรูจนชุบเสร็จแล้วอะยังลำไม่เสร็จเลย <laughs> อ๋อมันลำเรื่อยๆป้าเมื่อกี้มันน่าลำเรื่อยๆนะผมก็เลยแบบว่าเออไม่ได้กดหยุด อ่าเพื่อนกูตายฟรี บังอาจบังอาจฆ่าเพื่อนพี่ไอ้หนุ่ม บังอาจมาก เองบังอาจมาฆ่าเพื่อนพี่อุตส่าห์กำลังลำอยู่เมื่อกี้นะครับ ดีนะเพื่อนไม่เห็นนะเพื่อนเห็นนะเพื่อนจะด่าผมอยู่นะผมบอกว่ามึงทำอะไรของมึงอยู่วะไม่มาช่วยกูสักทีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ศัตรูชุบกันเสร็จก็ไม่รู้ไปลงไหนครับเพื่อนเขานะ ไม่มาลงมาช่วยกันด้วย อุ้ยแต่ว่าเหมือนจะลงมาช่วยกันนะน่ะ อ่าอย่างนี้ก็สวยเลย ตรงไหนวะยิงมาเพื่อน
ขอของหน่อย
บนเขาเหรอ อ๋อบนหินใหญ่นะครับ เอาดิ เอาดิ อยากวัดเวทก็มาน้องพี่พร้อมอัดตัวอยู่แล้ว baby cotton ว่ะเขาเรียกอะไรนะอ่า baby ก็คือเด็กใช่ไหมเด็กผ้าฝ้ายเหรอ cotton เออน่าจะใช่นะ <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมโหนสลิงกลับไปที่เมืองพีคนะครับผม อ่า ตัวนี้น่าจะสไลด์มาจากฝั่งนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวขอสไลด์ไปดูก่อนนะเพราะมันเร็วมากนะผมไอตัวนี้ ตัวนี้มันค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวเพื่อนเราก็อยู่พีคอยู่แล้วไม่ไปดีกว่า ผมจะแบบว่าเรียกเพื่อนตามผมมาดีกว่านะครับตามมาเพื่อน โอเคตามมันเลย หันดูแลคนไม่มีตั้งแต่มีสิ่งนี้ผมก็แทบจะไม่เดินอีกเลยนะครับผมมีใครเป็นไหมคอโดถ้ามันมีอยู่ทั้งแบบนะผมบอกเลยน่าจะบันเทิงนะครับผมแบบเฉียวกันไปเฉียวกันมาไม่ได้ยิงกันสักทีแล้ววันนี้บอกเลย อุ้ย
ไปตรงนั้น ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
อ้าวตัวนี้มันดาวใครวะ อ้าวไอ้นี่มันดาวใครอ่ะ ดาวผมอ๋อมันดาวระเบิดตัวเอง <laughs> เออมันดาวระเบิดตัวเองนะครับทุกคนแล้วคือแบบหมดตี้ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ งงเลยไอ้เราก็นึกว่ามีตัวมายิงแบบเพื่อนเรามาช่วยนะครับสรุปไม่ใช่ มันโดนระเบิดตัวเองตายเป็นหนึ่งผมขอทิ้งของนี่มาก่อนไม่เอาอันเนี้ยโอ้โห คือเอากระสุนที่มาดิ โอเคนะครับ อะไรแบบๆมีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับทุกคนผมอยากรู้ว่ามันจะกดท่าทางตอนที่เราขี่สลิงได้ไหมดูดิอ๋อกดไม่ได้โอเคโอเคกดไม่ได้ อ่ะงั้นผมไปหาเพื่อนดีกว่าครับ ไปเพื่อนตามมาเพื่อนตามมา
ตามมา
ตามมาเลยตอนนี้มีคนดูเราแค่หนึ่งคนหรอทุกคนอันนี้บั๊กเหรอครับอ๋อไม่ได้บั๊กมันคือตัวนี้แทนมีแค่สามนะโอเคงงเมื่อกี้งงนิดนึงเขาดูครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลำแบบว่าลำไทเก๊กดีกว่าไหมหาลำไทเก๊กดีกว่าไปละเดี๋ยวผมไปลำหาใส่ลำสตูโชว์ดีกว่าตอนนี้ได้มาสิบคิวแล้วคนเหลือตั้งสามสิบคนนะผมเหลือเยอะมากใหญ่เพื่อนวิ่งตามมากเลยตอนนี้ เพื่อนตามมาน่าจะดีนะผมเพราะว่าจะได้มีคนแบบคอยช่วยเหลือเรา ผมไม่อยากเดินคนเดียวนะแต่คือผมหิวคิวไงแค่นั้นเองแต่ก็อยากให้เพื่อนมาด้วย เพราะต่อยเพื่อนรับผมผมก็ไม่บ่นเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันมาแบบนิ่มๆเจี๊ยบโอ้โห บ้าเอ้ยมีกี่ตัวทุกคนผมขอเช็คประชากรเขาดูดิคือแบบดูดิ เดินเข้ามายิงเฉยๆนะแต่คือผมยิงเขาไม่โดนนะครับแล้วคือเขาเล่นปืนอะไรวะแม็กเจ็ดหรอ
ฉันกำลังถูกล่า
โอ้ย แล้วคือเบอร์หนึ่งโดนล่าจากตี้ที่มันยิงเราเมื่อกี้ด้วยนะครับเกินไปว่ะเพื่อนเองจะฆ่าพี่ก็ได้นะแต่เองจะฆ่าเพื่อนพี่ไม่ได้เว้ยเรื่องนี้ยอมไม่ได้นะครับ เอาละมันกำลังวิ่งขึ้นมาครับผมทุกคนหนึ่งตัวนะตัวตาล่าสังหารของเรานะครับผมอันนี้เขาเปิดนะผมไม่ได้เปิดผมลืมเปิดเขาดู เหมือนเขาจะเห็นผมด้วยนะครับ ไม่ตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคเพื่อนสวย โอ้โหมี skill หมีด้วยว่ะเพื่อนมันอะตัวครบไกลนะครับ ตามไปหนึ่งครับผม เอ้ยไอตัวเดิมเลยมันยิงผมอีกแล้วโอ้โห ไอตัวนี้มันโหดเฮ้ยเพื่อนเอามันเพื่อนเพื่อนสองยิงมาเลยสวยสวยสวยครับดาวครับผม มันดาวไปหนึ่งครับเพื่อนชุบผมทีเพราะหนุ่ม <laughs> แต่งตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ได้มีความเข้ากันเลยนะเพื่อน ขอเก็บปืนก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไงเห็นไหมพลังของทีมเห็นไหมพลังของเพื่อนเพื่อนต้องตามอย่างนี้สิเพื่อนจะได้เป็นพลัง เฮ้ยบนเขาข้างหลังมา อุ้ยแล้วมาเยอะด้วยนะครับ อุ้ยแล้วคนมาหลายทางจัดเลยตอนนี้เขาดูอันตรายแล้ว แป๊บนึงนะ อ๋อบนเขาก็มีอีกนะครับโอเค บนเขาก็มาหลังก็มี ตัวทุกที่ทุกทางเลยว่าตอนนี้ครับก็ดู เพื่อนหายไปแล้วหนึ่งทีละสองเลยว่ะเฮ้ย แย่ละ
ขอของหน่อย
มีตัวชิดผมอีกตัวหนึ่งว่ะอุ้ยเป็นตีเลยไม่ตัวนี้ ทำไมมันเยอะกันจังวะ แต่ละกันเดี๋ยวมันได้ยินเสียง เดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนนะครับผมขอ เปลี่ยนปืนก่อน ไม่มีเลือดเลยตัวนี้ ความซ้ายไหม แต่มีตัวอยู่ตรงเลขเจ็ดนะผมตอนนี้ไอ้วอลเลขเจ็ดนะ วงเลือดที่จะแรง ทานเผื่อกันหนึ่งทีนะครับเมื่อกี้ศพแถวๆนี้คือแบบไม่ค่อยได้เก็บของเลยนะไม่ว่าจะเป็นศพเพื่อนหรือศพมันนะครับผมคือเต็มไปหมดเลยก็ดู ไปหมดยังวะ โหยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคผมช่วยได้หนึ่งคนนะ ใครก็ได้เกิดมาก่อนเพื่อน รวมไปหนึ่งครับ คนเหลือเยอะจัดเลย ต้องได้เลี้ยวนะเพราะว่าตรงนี้มันมีทางไอ้นี่อ่ะบังไว้อยู่รถขับไปไม่ได้ มันโดนกั้นถนนเอาไว้ ตอนนี้ต้องรีบเข้าวงก่อน อาจจะมีศัตรูอยู่ตรงนั้นอีกนอกวงอีกตัวหนึ่งนะผมผมต้องเข้ามาตัวนี้ก่อนนะคอยดูเพราะว่าตอนนี้เลือดผมแบบว่ามันต้องรีก่อนอ่ะ อุ้ย ล้าก่อน อืม ทุบไปก่อนทุบหลังไปหนึ่งทีจังหวะนี้ ผมจะเก็บปืนนี้แล้วก็เก็บปืนฟาร์มาร์มาก่อนนะผมตอนนี้มีพันสามละพร้อมช่วยเพื่อนมันมีตัวนอกบอกเลยนะเพื่อนมันตัวหนึ่งตัวเมื่อกี้ เอาเพื่อนเอารถไปไหนอะเพื่อน เพื่อน โอเค ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ผมต้องไปชุบเพื่อนที่อ่าตรงขวามือตรงสนามบาสนะครับผมเอาไปนอกบอลตัวนี้คือน่าจะตายนะครับ เฮ้ยแต่ข้างหน้ากำลังสู้กันอยู่หิวคิว โอเคเพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อนนะ หิวเกี้ยว พอแล้วเพื่อนขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถเพื่อนพอพอพอเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อนขึ้น ขึ้นดิเฮ้ย เออไปชุบก่อน โอ้ย แป๊บนึงอย่าโลกซียูอย่าโลกเดี๋ยวถ้าเราไม่ชุบเพื่อนจะโดนด่านะผมว่าทำไมไม่ชุบเพื่อนนะครับ ชิบหายละ เพื่อนตายพอดี ต้องเติมเลือดก่อนนะ กองใหญ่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 โอเค หืม ไอ้หนู ไอ้หนูจะซิ่งเกินไปแล้วนะลูก ไอ้หนูจะห้าวเกินไปแล้วลูก ไอ้หนูวิ่งไปอย่างงี้หนูต้องโดนดิไอ้หนู อุ้ย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โดนใบอะดิหนุ่มโดนใบดิหนุ่ม มีคนดีครับเดี๋ยวผมไปวิ่งตามเพื่อนก่อน
ขอของหน่อย
เรามาอยู่เพื่อนเราตามอยู่เพื่อนระวังนะเพื่อน
skill cooldown อยู่
เอาเพื่อนโดนซ้ำไปได้โอ้โห โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ผมยิงฮิวเพื่อนแล้วก็แบบตั้งไอ้บอลไปแล้วนะครับผมแต่ว่าโดนซ้ำออกไปได้นะ โอ้น่าเสียดายจัดจัดเลยช่วยเพื่อนไม่ได้
ขอของหน่อย
โอเค ต้องไปช่วยเพื่อนที่หอนาฬิกาครับตอนนี้ มีรอยเท้าขึ้นตรงบ้านโน้น ไม่มีศัตรูแถวนี้
ขอของหน่อย
ผมมีเครื่องติดสองอันอุ้ยแต่ไปชุบไม่ได้แล้วก็ดูวงไกลแล้วผมผมคิดว่าวงยังไม่ทับแล้วตอนนี้ เองตายแน่อืมเรียบร้อย โหเราชุบเพื่อนไม่ได้ด้วยครับผม เราโดนด่าแน่เลยโทษฐานที่เป็นเพื่อนโอ้ย เหมือนสวรรค์ประทานเฮ้ย เดี๋ยวมีเกมเพชรเดียว ต้องใช้ให้ คุ้ม
Team Wipeout.
เฮ้ยเจ้าบัวเฮ้ย โอ้โห เอาตัวตัวมาไม่ได้ครับผมตอนนี้ โอ้เป็นมาได้เหรอคุณดู เรียบร้อยลำไทยเก๊กโชว์เป็นจังหวะนี้อะไรนะ เจ เค ที สี่สิบแปดซัดไปยี่สิบห้าคิวดูครับผมคิดยังไงบ้างกับคลิปนี้แล้วก็เสื้อตัวนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ